สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตความคืบหน้าของ รถที่บิ้วอยู่นะครับ รถใหม่ที่บิ้วอยู่นะครับ ตอนนี้ ใส่ปากคอแล้วครับ ใส่บัลลังก์เรียบร้อย ดู ดูเสากลางก่อนนะครับ ส่วนมากเสากลางจะออกนะครับ ทุกคัน อันนี้ทั้งดึงในทั้งค้ำยัน นะครับ แข็งเป็นแข็ง ปาดหลังนะครับ เตรียมใส่อุ้ม ก็ ก็ได้เท่านี้นะครับ นะครับผ่าหลังลงแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง ช่างกำลังย่นอุ้มอยู่นะครับ อุ้มมันเป็นของ ไปซื้อต่อเข้ามาเป็นของหกฟุตนะครับ นี่ครับ สีสนิม สองระนำยังไม่ได้ทำนะครับ มันติดที่โนรูนูโลโนรูนี่แหละ เบิดแล้วบ่อันใบหนึ่งนั่น คือบ่ทันได้ใส่ ใบตัดไหม
ไปแล้ว
อันใบหนึ่งที่เจ้าถือมาน่ะ มึงนึงนี่ อีหยัง
ก็ยังว่าใบอันนี้มันเหมือนใบยังว่าใบเขียวคักตัดอันใด
แต่ แต่อันสั่งมาใหม่เป็นใบดำอยู่ มันบ่ส่งมันแผกซื่อๆมันส่ง ก็สิได้ไปซื้อใหม่คือเก่าติซั่น หาเก็บเล่มนะครับพี่น้อง
เสียด
<laughs> โอ้ย อนาถาแล้วนะครับ
อนาถาแล้วตอนนี้
อนาถาแล้ว น้ำท่วมข้าวหมดเริ่มหาเก็บของเก่ามาเล็มเอานะครับไม่ไม่ไม่กล้าซื้อของใหม่แล้วครับ ใบใหม่ก็ไม่กล้าซื้อแล้ว ว่าจะได้เกี่ยวสักห้าหกร้อยตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าสิบนะครับ โอ้ เอาให้คุ้มเลย ใบละสิบห้าบาทเนี่ยเอาให้คุ้มเลย มันค่ำแล้วนะครับตอนนี้ผมถ่ายก็ประมาณจะห้าโมงแล้ว ก็เลยไม่ได้ไปซื้อใบใหม่นะครับ ดูดูช่างแล้วนะครับ ทีแรกว่าจะไม่ย่นเข้านะครับ ว่าจะ ว่าจะขยับซ้ายขวาให้มันเท่ากันแต่ว่ามัน มันดูไม่สวยครับ เดี๋ยวมาดูกระโหลกครับ โอ้โห หนักเป็นหนักนะเนี่ยนึกว่าไม่หนักนะครับ ก็นี่รอยรอยที่เขาวางทีแรกนะครับ เขาสวมเข้ามา ลึกเลยนะครับผมก็จะขยับออกมาเหมือนเดิมครับ เบิดแล้ว ยับได้อันละคืบ หาเล่มเล่มของเก่าก็ได้คืบนึงก็เอาละ ก้าวทีละหน่อย นี่ครับดูเสากลางซะก่อน โอ้โห เอ่อมาทีแรกนี่มันมันน่าจะออกมา สองสามนิ้วนั่นมั้ง มันล้มออกมาข้างนอกนะครับ ปากนี่ไปซ้ายอย่างเดียวเลยครับ บินนี่เป็นเจ็ดขับห้านะครับโดดเป็นโดด ว่าจะทำเป็นเจ็ดขับหกนะเหมือนคันนั้นนะครับ คันนั้นเป็น เจ็ด ไอ้วินปั๊มเป็นหกนะครับ อันเก่านิ่มดีครับ ขับแล้วนิ่มดีไม่โดดไม่ดื้อ ปากคอยังบิดอยู่นิดนึงฝั่งนู้น ฝั่งนู้นต่ำนะครับฝั่งนี้สูง เดี๋ยวค่อยดัดใหม่ครับ เดี๋ยวค่อย ทำ สีสุดเลยดิ ตัด แม่ที่สุดเลยที่เห็นว่าเหลือเกือบเมตร <laughs> เหลือหาหกสิบหกสิบเซนหมดเลยดิ ให้กว่าเหรียญบาทเลยพี่น้องเอ้ย
ใส่ให้คุ้ม
<laughs> ยุคนี้
ยุคนี้ของแพง
ของแพงไปจุดกระพูให้ยังวะ โอ้ว่าแต่ดังคือดังอยู่ไกลๆดอนนะเฮา ทุลักทุเลพี่น้องเลย ฝนก็กระหน่ำดีจัง แต่ดู ท่าแล้วน่าจะบางลงแล้วนะครับ เมื่อเช้าเป็นอากาศเย็นๆแล้ว แต่น้ำในทุ่งยังเยอะอยู่เลย ยังไม่ได้ออกไปดูข้าวเลย นะครับ มีน้ำมาบอกว่าใส่ข้าวกขสิบห้าหรือเปล่าทะลุ ลวงออกหมดแล้ว
บ่
เฮ้ยแมนบอหมือเศร้านี่พ่อใหญ่นั่นแล้วมาแล้วน้ำมันถึน อันคอดกรีดน่ะ
ไม่ขึ้นอยู่พุ่นทั้งพุ่น
เออ
ทั้งพุ่นท่วมอยู่
คืนทั้งพุ่น
ทั้งไอ้เถียงเขาอันนั้น
พ่อเบ้นบ่แถวแถวพ่อเบ้นแถวนี้ มันเออมันแล่นได้อยู่แต่น้ำมันขามนะ แล่นได้
เขาก็เรียนกันอยู่เด้อล่ะ
แล่นได้แต่น้ำมันขามมันซื้อน้ำมันล้น แล้วว่าหมู่ว่านมันโบกลงแล้วได้แล้วว่าแต่มื้อนี้เฮามาอีกคือจังล้นอีกแล้วว่ะ อืม อ่ะ พบกันคลิปหน้านะพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวย่นก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นไงเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกครับ ไอ้ ไอ้ตัวนี้ยังไม่ย่นครับ ตอนนี้เพิ่งเพิ่งแกะออก นะครับ ค่อยมาดูกัน ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ